คุณต้องไปเปิดมุมมองใหม่ๆ ชีวิตมีครั้งเดียว คุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะ รู้ไหม
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ติ๊กนะคะ จะมารีวิวการขับรถให้ดูนะคะ ไปกันค่ะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวง
สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่พาน้องอุ๊งอิ๊งนะครับ ไปเปิดประสบการณ์การขับรถมอเตอร์ไซค์เป็นครั้งที่ 2 ในชีวิตของน้องนะครับ ตอนนี้น้องก็อายุประมาณ 8 ขวบเศษๆและก็อยากสร้างประสบการณ์ในชีวิตนะครับ โดยการที่ พาน้องไปวัดใจนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่า น้องขับได้ครับผม แต่ยังไม่ค่อยเก่งนะฮะก็เดี๋ยวไปตามชมในคลิปหน้านะครับว่าน้องอุ๊งอิ๊งจะขับรถดีขึ้นหรือเปล่า ไปชมในคลิปหน้าครับ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
สำหรับการรีวิวการขับรถครั้งที่2ความรู้สึกหนูเป็นยังไงบ้างคะ
เฉยๆค่ะ
ถามจริงเฉยๆอ๋อ
ล้อเล่นค่ะ
เหรอครับพ่อถามจริงแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างลูก ครั้งที่2 การขับรถ
ก็รู้สึกดีค่ะ
เหรอได้เปิดประสบการณ์ใหม่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค โตขึ้นไปจะได้เก่งๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ชอบคลิปนี้ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์นะคะ
เอ้ย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Boy Joker Club ด้วยนะครับ แล้วมาติดต่อใน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายยังลูก
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง